กล่องแห่งความรักจากแม่มาส่งอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ มาค่ะมาค่ะมาลุ้นกันว่าแม่ส่งไรมาให้ เปิดมาก็ต้องร้องว้าวอีกแล้วค่ะ แม่ส่งสลามาให้กินค่ะเพื่อนๆ แม่บอกว่าสลาที่ส่งมาให้หวานร่อยมากๆอันแล้วก็อยากชิมเลย ส่วนน้ำสลาที่เพื่อนๆเห็นไม่มีปัญหาค่ะ เพราะมีวิธีการเอาออกง่ายมากๆ เด็ดสลามาเป็นลูกๆแล้วก็ใส่ตะกร้าที่เป็นรูๆแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เอามาร้อนๆฟัดๆแบบนี้เลย ใช้เวลาฟัดไม่ถึงนาทีน้ำสลาก็หลุดออกหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะผิวสลาเกลี้ยงเลย ส่วนพี่ดุลก็ขอชิมสลาซะหน่อยว่าหวานหรือเปล่าสลานี่ก็เป็นผลไม้โปรดของแอนอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ พี่ดุลก็บอกว่าสลาที่แม่ส่งมาให้หวานชื่นใจมากๆเลยค่ะเพิ่งจะแกะสลากล่องแรกกล่องที่สองก็ตามมาติดๆค่ะเพื่อนๆกล่องนี้ยิ่งต้องรองว้าวกันอีกแล้ว เพราะว่ากล่องนี้เต็มไปด้วยหมึกกล้วยค่ะเพื่อนๆเป็นหมึกที่แม่ออกเรือไปหาเองกับมือเลยค่ะเพื่อนๆแม่บอกว่าอยากส่งวัตถุดิบดีๆสดๆเอามาไว้ให้แอนทำกับข้าวโชว์ค่ะ เพื่อนๆมีเมนูหมึกร่อยๆสามารถแนะนำแอนมาได้เลยนะคะ แอนจะได้ทำคลิปทำอาหารเด็ดๆไว้ให้เพื่อนๆดูค่ะ นอกจากหมึกแล้วก็ยังมีปลาซากปลาสลิดแล้วก็ปลาชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ เห็นของฝากจัดเต็มแบบนี้แล้วก็ต้องขอบคุณแม่มากๆที่น่ารักแล้วก็ใจดีกับลูกสาวคนนี้เสมอเลยค่ะ